ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างอะไร กรรมของใครก็ของมันเท่านั้นเอง ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปทสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงแปดนาฬิกา วันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา หนึ่งวัน <laughs> รายการจะออกวันพรุ่งนี้ จากวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าวันนี้ เดินทางเข้ามาในเมือง มาพักที่วัดฝายหินหนึ่งคืน วันพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปโรงพยาบาล ตีห้าก็ไปละ ไปจองคิวเจาะเลือด <laughs> แล้วก็รับยา รับยาเสร็จ ก็คงจะเป็นบ่ายสองบ่ายสามโมงนี่แหละนะ ก็ กลับไป ที่ วัด ดอยสัพพัญญู กลับไปที่วัดดอยสัพพัญญูวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย ตอนบ่ายเข้าไป บางทีอาจจะไปทันเรียนหนังสืออยู่ ไม่แน่ เพราะว่าบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงผมไปเรียนหนังสือที่ วัดดอยสัพพัญญู วันนี้ก็เข้ามา นั่งรถอาศัยรถของท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูสุตตกิจจาภิรมย์ ท่านเจ้าวาดวัดดอยสะพันยู รักษาการเจ้าคณะอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ด้วย แล้วก็วันนี้ขออนุโมทนาเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าเพลและน้ำปานะ ในตอนเย็นด้วยก็คือ คณะญาติธรรม รายการ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ <laughs> รายการวิทยุ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ ในรายการในสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพนะ ซึ่งก็ ลืมถามเวลาไป รายการฟังสบายสไตล์วุฒิชาติเนี่ยรู้สึกจะเป็นตอนบ่ายนะ อืมรู้สึกเป็นตอนบ่าย บ่ายโมงถึงบ่ายสองนี่แหละเราๆนี้ หรือเที่ยง เที่ยงวันถึงบ่ายโมงไม่ไม่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะต้องถามดูกัน <laughs> เออเที่ยงวันถึงบ่ายโมงหรือบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ยไม่แน่ใจนะ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ พร้อมกับญาติโยม ญาติธรรมของรายการฟังสบายสไตล์วุฒิชาติเป็นเจ้าภาพวันนี้ นำปัจจัยไปถวาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท รวบรวมจาก ญาติธรรมที่ฟังในรายการ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ นี่ นี่ก็เหนียวแน่นดี ไปถวายเทียนบ้างไปถวาย เอ่ออะไรต่างๆตามวัดวารามต่างๆ ก็เป็นเป็นประจำ นะ มี เอฟ ซี เยอะ <laughs> สถานีวิทยุของเรานี่แหละ วัดพระธาตุดอยสุเทพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก MHz วันนี้ไปเป็นเจ้าภาพก็นำข้าวสารอาหารแห้ง เออนะ ไปด้วยพร้อมกับ ปลากระป๋องบ้าง อืมโอ้หลายอย่าง หลายอย่างเป็นกองเลย <laughs> โอ้ เออ แล้วก็มีส้ม อีกนะ อืมมีส้ม ส้มเกลี้ยงเนี่ยนะเออ มี อาหารอาหารก็ มีหลายอย่าง อืม แล้วก็มี โยม ที่ไปด้วยบริจาคเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งหมื่น เก้าพัน สามร้อย บาท หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทโอ้ขออนุโมทนากับ คณะญาติธรรม ในรายการ ฟังสบายสไตล์วุฒิชาติ ของ พนานพุทธิชาติวุฒิชาติ นักจัดรายการของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก วัดพระธาตุดอยสุเทพ ไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่ง และนอกจากนี้ก็มีคุณโยม นำข้าวสาร ยารักษาโรคแล้วก็น้ำ ดื่มอีกหนึ่งแพ็คใหญ่ๆ ไปร่วม บริจาคไปร่วม ในการ ถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวันนี้อีก จำชื่อได้แต่ลูกสาวตัวเล็กๆหนึ่งขวบ กว่า ขวบกับสองเดือน เด็กหญิงธนัญญดา จำแต่ชื่อ อะไรนามสกุล วิยพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โยมป้าโยมแม่ โยมที่ไปด้วยก็เออ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอโมทนากับ อืม เอ่อ เป็น เอ่อคุณ พัด พัด อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เพิ่งสึกไปเป็นสามเณร มาเรียนอยู่ด้วยกันนี่แหละที่ วัด ดอยสะพันยูเนี่ย ปีนั้น เมื่อสักสามปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย สามปีสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ยประโยคหกนี่แหละแต่ตอนนี้ ลาสิกขาไปเรียนต่อที่กรุงเทพ ไปเรียนต่อที่ นี่รู้สึกจะเป็น มหาวิทยาลัย รังสิตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ อืม เออไปเรียนต่อ คณะอะไรมันโภชนาการโรงแรมนะกับการโรงแรมเนี่ยนะ อันนี้เอาไอศครีมมาโอ้ หลาย ประมาณสามร้อยสี่ร้อยแท่งนะ สามร้อยสี่ร้อยแท่ง ไอไอศครีม อันนี้ก็ไม่ลืม ไม่ลืมวัดมากับคุณแม่แล้วก็พี่สาว อยู่ที่บ้าน นี่นะฟ้าห้าม อยู่ที่ฟ้าห้ามนี่แหละ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ลูกหลานของคุณโยมแม่ภัทราศรีวงศ์ ภัทราศรีวงศ์ เออ อันนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของ ธรรมะกันเลย เช้าวันนี้ ต่อเมื่อวาน ต่อเมื่อวาน เรื่องของสุมาณะสามเณร สามเณรสุมาณะยังไม่ สามเณรยังไม่เกิดตอนนี้ ก็เล่าเรื่องของ มายังเป็นอันนี้อยู่ ในสมัย พระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ก็เป็นคน ขนหญ้า เป็นคนใช้ขนหญ้าอยู่กับสุมาณะเศรษฐี สุมาณะเศรษฐีที่จะมาเกิดเป็นสามเณรเนี่ยนะ ที่จะมาเกิดเป็นสามเณร สุมาณะสามเณรเนี่ยนะแต่ตอนนี้ยังเป็น ฝนเป็นลมอยู่ อยู่บนสวรรค์อยู่บนเกิดมนุษย์เกิดที่ไหนที่ใดก็ยังไม่รู้ตอนนี้ ยังกำลังตามหาอยู่เนี่ยว่าไปเกิดที่ไหนว่างั้นนะเป็นสหายของอันนภาระ อันนภาระที่ตอนแรกเนี่ยเป็น เป็นลูกจ้างเป็นคนเข็นใจคน ทำงาน ขนหญ้าขน ฟางอะไรให้วัว ให้วัวให้ควายของ สุมาณะเศรษฐีในสมัยนั้นนะสมัยที่ พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนะ ตอนนั้นมีอายุคนมีอายุหมื่นปี อันนวาอันนภาระนี้ก็มีอายุหมื่นปีเหมือนกันนะตอนนั้น พอดีได้ทำบุญ ตักบาตร กับ พระ พุทธเจ้าพระนามว่าอริ t ะ ปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าอริ t ะ นะในสมัยนั้น คือ พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระก็ปรินิพพานแล้ว คือในระหว่าง พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งไปหาองค์หนึ่งเนี่ย จะไม่มี จะมีนะ จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้น มา ตรัสรู้มาบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่สอนใครสอนใครไม่ได้ เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเป็นบรรลุเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละเหมือนกับ พระเทวทัตที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าในในช่วงใดช่วงหนึ่งโน่นหลังจาก นานอีกนาน หลังจากพ้นจากนรกมานะ จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า อัตถิสะ นะอัตถิสะ สะน้ำเลยนะ อืม นั่นหมายถึงว่าหลังจากพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ นะ ก็เนี่ยอันนภาระเนี่ย ได้ถวาย ข้าว ตักบาตรพระพุทธเจ้านามว่าอริ t ะ ปัจเจกพุทธเจ้าอริ t ะปัจเจกพุทธเจ้า นะเสร็จแล้ว เศรษฐีซึ่งเป็นเจ้านายของตัวเองเนี่ยก็อยากได้บุญ มีเทวดายกย่องไงสาธุให้ <laughs> ว่าเป็นบุญอันยอดเป็นทานอันยอด เพราะว่าพระปัจเจกพุทธะกำลังออกจากสมาบัตินิโรธสมาบัติหรือ อืม อะไร สัญญาเวทยิตนิโรธเนี่ย สมาบัติ ฌานที่เก้าเนี่ยฌานที่เก้าต่อจากฌานที่แปดเนี่ยต่อต่อเนื่องกันมีความหมาย อันเดียวกันกับ เนวสัญญานาสัญญายตนะดังนั้นแต่นั่นเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธออกมาแล้วก็ เข้าไปเจ็ดวัน เอามาแล้วก็หิวข้าว ไปได้ทำบุญนี่ถือว่าสุดยอด อันนภาระคนขนหญ้าของเก็บหญ้าของ สุมนเศรษฐีเนี่ย ได้ทำบุญเสร็จแล้วเศรษฐี เห็นเทวดาสาธุก็เลยขอส่วนบุญ ขอส่วนบุญของ อันนภาระ อันนภาระก็วิ่งไปหาพระพุทธเจ้า ปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยไปถามว่าเนี่ย เศรษฐีจะขอส่วนบุญเนี่ยให้ได้ไหม บุญของผมจะหมดไหมเหมือนกันถ้าถ้าเอาให้แล้วของผมจะมีอยู่หรือเปล่าเนาะ <laughs> ไปถามพระพุทธเจ้าก่อน เออเออพระพุทธเจ้าเจกับพุทธเจ้านะ พระปัจเจกพุทธเจ้านะอริ t ถาก็บอกว่าโอ้มันยิ่งมากเพิ่มขึ้น มันของคุณก็ไม่หายหรอกไม่หมดหรอก ยกตัวอย่างว่าเนี่ย มีคนหนึ่งจุดเทียนอยู่ในบ้านเนี่ย จุดเทียนหนึ่งด้ามหนึ่งเล่มเนี่ย หรือก่อไฟขึ้นหนึ่งกองเนี่ยแล้วมีคนอีกร้อยคนมาเอาไฟไปมาจุดเอาเทียนมาจุดต่อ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 กันไปเนี่ย ไฟจะหมดไหมวะที่ที่ของของของคนคนนั้นจะหมดไหมบอกว่าไม่หมดเลยนะ นอกจากไม่หมดยังมีมากอีกว่างั้นนะเพิ่มขึ้นอีกร้อยดวงว่างั้นนะ อืม ก็นั่นแหละฉันใดว่างั้นนะ บุญที่คุณทำแล้วเนี่ย คนจะเอาให้ใครก็ ของคุณก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ยิ่งจะ เพิ่มมากขึ้นในตัวของคุณนี่ยิ่งจะมากขึ้นว่างั้น คือมีความสุขมากเมื่อได้ให้บุญแก่คนอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าการให้บุญแก่คนอื่นเขาเรียกว่าปฏิทานมัยนะ เออคนการทำบุญนี่เราจะต้องพอเราทำเสร็จแล้วเราต้องไปบอกคนอื่นนะ เขาเรียกว่าเป็นปฏิทานมัย ให้บุญแก่คนอื่น หรืออุทิศไปให้คนนั้นคนนี้ อุทิศไปให้คนที่ล่วงละไปแล้วตายไปแล้วอย่างเงี้ยนะเออถ้าว่ามันมันหมดเนี่ยตัวเองก็ไม่มีสิว่างั้นนะ แกก็ดีใจรีบกลับมาบอกเศรษฐี ได้ได้ได้ท่านเศรษฐีผมให้เลย ผมให้บุญ <laughs> ให้บุญกับผมแกท่านเศรษฐีว่างั้นนะ อืมเดี๋ยวเทวดาจะได้โมทนาด้วยว่างั้นนะ เศรษฐีก็ดีใจใหญ่เลย อืมคุณให้ เออฉันเนี่ยเศรษฐีก็เอาเงินให้หนึ่งพันกหาปณะ โอ้ไม่เอาไม่เอา ผม ให้ด้วยศรัทธาว่างั้นนะ ผมให้ด้วยศรัทธาไม่เอาบุญเออไม่เอาหรอกไม่เอาค่าผมไม่ขายบุญว่างั้นนะ บุญของผมผมไม่ขายว่างั้น <laughs> เศรษฐีก็โอ้ คุณ ให้ เอ่อ ด้วยศรัทธานี่อันนี้ก็เอาเงินให้ด้วยศรัทธาเหมือนกันว่ารับเถอะเหมือนกันนะ ให้ด้วยศรัทธาเหมือนกันให้ทุกอย่างเลยของในบ้านนี้จะเอาอะไรให้หมด อืม เอาให้ไปทำ ปลูกบ้านอยู่ ให้ที่ดินด้วยให้ที่ดินปลูกบ้านอยู่นี่ ข้างถนนนี่ แล้วก็ไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องไปขนหญ้าแล้วตอนนี้ต่อไปนี้ เป็นเจ้าของ บ้านแล้วก็ ของอะไรจะกินจะใช้อะไรในบ้านนี้มาเอาได้หมดทุกอย่างเลยนะโอ้สบายเลยทีนี้ไปสร้างบ้านอยู่ ความทราบถึงพระราชาพระราชาก็พระราชทานสิ่งของให้จำนวนมากขอบุญ ราชาเอาบ้าง ขอบุญกับอันนวาระนะอันนภาระนะ พระราชาก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหแล้วตั้งเป็นเศรษฐีเลยนี่ เลยเป็นเศรษฐีอันนภาระ อืม อันนภาระ อืม อันนะคนจริงอันนะตัวนี้แปลว่าข้าวนะ อันนะตัวนี้แปลว่าข้าวเนื่องจากว่าแกไปขน ขนฟางขนหญ้าขนฟางขนอะไร เออเนี่ยเอามาให้วัวเนี่ยนะ มันมาจากต้นข้าวนะ ก็เลยแกเลยได้ชื่อว่าอันนะภาระมีภาระในการขน ต้นข้าวเนี่ย เออ อะไรอะ ทั้งแกลบทั้งลำอะไรต่างๆเนี่ยให้วัวให้วัวกิน ในได้ชื่อว่าอนนภาระ เป็นมหาเศรษฐี พระราชาแต่งตั้งเป็นเศรษฐีอีกคนหนึ่งได้เป็นสหายกันกับเนี่ย สุมาณะเศรษฐีและพอตายแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ <laughs> ในภพนี้พระพุทธเจ้าของเรามาตรัสรู้นี้ก็จึงมาเกิด ในตระกูลของ เจ้าศากยะพระนามว่าอมิตโตทนะ อมิตโตทนะก็เป็นน้องของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นพระเจ้าอาของพระพุทธเจ้า เนี่ย มีย่า เขาก็ตั้งชื่อให้ว่าอนุรุทธะเพราะฉะนั้นพระอนุรุทธะเนี่ย ก็ คือนาย อันนภาระนี่นะ ที่เป็นเพื่อนของสุมาณะเศรษฐีเนี่ย ที่เอาบุญให้เศรษฐีเนี่ย <laughs> เอาบุญให้เศรษฐีนี่นะ ได้มาเกิดพอมาเกิดแล้วนี่โอ้โหปรากฏว่า เอ่อ เป็น สุขุมารชาติ อย่างยิ่งมีบุญมาก มีบุญมากแล้วก็เป็นสุขุมารชาติก็ในช่วงที่เป็นเศรษฐีนั้นก็ทำบุญให้ทานแก่ถวายแก่พระ ตลอดจนจนตายอายุหนึ่งหมื่นเนี่ยสมัยนั้นนะ อืมข้าวของสมบัติอะไรก็พระราชาพระราชทานให้ลงเยอะแยะไปหมด ทาสทาสีทาสาอะไรต่างๆช้างม้าวัวควายอะไรเต็มไปหมด อืมก็มีบุญมากก็ได้ทำบุญมาก พอมาชาตินี้ เป็นสุขุมารชาติเลยทีนี้ หมายถึงว่าเป็นคนที่ละเอียดอ่อนเป็นคนที่ เอ่อตอนนั้นตอนที่ใส่บาตรแกขอ อธิษฐานว่าอย่าให้เป็นคนยากคนจน อย่าให้เป็นอย่าให้ให้พ้นจากงานหน้าที่งานที่กำลังทำอยู่นี่ <laughs> แล้วก็เกิดในชาติใดอย่าได้ยินคำว่าไม่มีอย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหมดอย่าได้ยินคำว่าไม่มี <laughs> เออ นี่พอมาเกิดตอนนี้แกก็นึกถึง อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อเมื่อกษัตริย์หกองค์ เล่นครุบกัน เล่นเล่นครุบไอ้ไอ้โยนหลุมเนี่ย เอาเอาเหรียญเหรียญโยนโยนหลุมเนี่ยนะ ใครฉันใครแพ้ก็ต้องเอาขนมมาเลี้ยง หกคน เจ้าสักยะวงศ์เจ้าสักยะทั้งหลายเนี่ย นี่ เล่นนะมีอนุรุทธะนี่แหละเป็นคน ที่เล่นไม่ค่อยเก่ง นะเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็เลยเรียกเอาขนมมาเรื่อยๆ ต้องแพ้ก็ต้องเลี้ยงขนม เออ ใครแพ้คนอื่นถ้าใครแพ้ก็ต้องไปเอาขนมมา ไปเอาจากพ่อจากแม่มา จากบ้านมา ครั้งที่หนึ่งเอามาอีกครั้งที่สองเอามาอีกครั้งที่สามก็เอามาเอาขนมมาแจกกันกิน แพ้อีกครั้งที่สี่แพ้อีก โยน โยนเหรียญนะโยนลงไปหลุมมันนะ แพ้อีก นี่ อ่ะ บอกไปทางบ้าน บอกไปหาแม่ อืม หาแม่ เออ แม่ก็บอกว่า โอ้ ขนมไม่มีเออ บอกบอกบอกให้ ให้ให้คนใช้ไปเอา คนใช้ก็ไปบอกแม่แม่บอกว่าเออมันขนมมันหมดแล้วตอนนี้ขนมไม่มีละ ก็มาบอก อนุรุทธะ เออ มาบอกอนุรุทธะ ยังเป็นหนุ่มอยู่นะกำลังมาเล่นขุบกันอยู่ ความที่ว่า ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีนะ เออ มีอะไรก็มีกินมีใช้อยู่สะดวกสบายไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี ก็บอกคนใช้กลับไปบอกแม่ บอกว่า ขอพระราชมารดาพระราชทาน ขนมไม่มีนั่นแหละมาว่างั้นนะ <laughs> ขนมไม่มี เอาขนมไม่มีนั่นแหละมาว่างั้นนะ แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ลูกไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี ไม่รู้ว่าไม่มีนี่มันคืออะไร ถาดทองคำ เปล่าเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็เอาถาดทองคำอีกอันหนึ่ง เอ่อเข้า ประกบกันไว้อย่างนี้ เอาให้คนใช้ไป เขาจะได้รู้ว่า เนี่ย นี่คือไม่มีคำว่าไม่มีคืออย่างนี้ คือขนมมันไม่มีอ่ะเนี่ย เขาจะได้เปิดดูแล้วไม่มีอะไรเนี่ยเอออันนี้คือไม่มีไม่มีขนม ปรากฏว่า เทวดาทั้งหลาย ที่อยู่ประจำเมืองสิ รู้ว่าสิ เออ รู้ว่า เนี่ย เขาทำบุญไว้เขาอธิษฐานไว้ไม่ให้ได้ยินคำว่าไม่มี เนี่ยถ้าเขาเห็นเขารู้ว่าคำว่าไม่มีเนี่ย คือขนมไม่มีเนี่ย พวกเทวดาทั้งหลายนี่ หัวจะแตกเป็นเจ็ดเสียง ร้อนทีนี้เนี่ยเดือดร้อนเลยทีนี้เทวดาเทเทวดาประจำเมืองเดือดร้อน ก็ทำยังไง พากันเอาขนมทิพย์ ใส่ใน ในถาดทองคำนะให้เต็ม ไม่ให้รู้ไม่ให้รู้คำว่าไม่มี พอเอาไปให้ เปิดขึ้นมาขนมมันเป็นขนมทิพย์เลย กลิ่น หอมไปทั่วทั้งเมืองกบิลพัส โอ้ได้กลิ่นเหม็นไปหอมไปทั่วกบิลพัสเลย พอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยโอ้โหว่ารสมันอร่อยหาที่ไหนไม่เจออยู่แล้วไม่เคยได้กินมาก่อนกลับไปบ้าน ถามแม่ เพราะว่า พระราชมารดาว่างั้นนะพระราชมารดาเนี่ยไม่ไม่รักฉันใช่ไหมว่างั้นนะ เออพระราชมารดาก็บอกว่า ไม่รักยังไงว่างั้นนะหัวใจก็สามารถ เอาออกให้ได้ว่างั้นนะ เอาแล้วทำไม เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยไม่ ทอดขนมไม่มีให้ ให้หนูว่างั้นนะทำไมไม่ทอดขนม ไม่มีให้หม่อมฉันกินว่างั้นนะ ที่ผ่านมาไม่เคยกินได้ขนมที่อร่อยอย่างเงี้ย ตกใจเลย พระราชมารดาแม่ของ นั้นตกใจเลยโอ้โห ลูกไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี ขนมไม่มีนี่มันเป็นอย่างนี้เทวดาคงจะเอาใส่แน่ๆว่างั้นนะ เนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ย อย่า ทอดขนมอื่นเหมือนกัน ต้องเอาขนมไม่มีนี่แหละ จะกินขนมไม่มีอย่างเดียว อันนั้นต่อมาต่อมา ถ้าบอกให้เอาขนมเมื่อไหร่ก็ต้องเอา ถาด ทองคำ กบกันส่งไว้ให้ เทวดาจะเข้าใส่ให้เอง เป็นอย่างนั้นเป็นประจำ เออเป็นประจำเลยเพราะว่า เออ จะได้กินขนมอย่างนั้นเนี่ยเป็นประจำตลอดเลย จนเอ่อ เสวยขนมไม่มีจนหมดเวลา อันนี้หมดเวลา เย็นนี้เสวยขนมไม่มีจนหมดเวลา เอาละทีนี้ก็ต้อง อำลาละทีนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนวันนี้ อืม กินขนมไม่มีจนหมดเวลา ของรายการวันนี้ มาดู ข้อคิดท้ายรายการวันนี้ ได้จากผู้ใดหนอแล โอ้ท่านนาย นายพลอีกแล้ว นายพลนเรศจิตลักษณ์ของเรา เออเออเออพลตรีนเรศจิตลักษณ์ ให้ข้อคิดท้ายรายการไว้ว่า ถ้าเราได้ ทุกอย่าง ดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหนเหมือนกันนะ เหมือนเหมือนเหมือนอนุรุทธะท่านอนุรุทธะเนี่ยได้ทุกอย่างที่คิดที่อยากได้ ท่านอนุรุทธะนี่นะได้ทุกอย่าง แม้แต่ของที่ไม่มีก็ได้ขนมไม่มีก็ได้ เออ สิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไรเหมือนกันนะ กรรมของใครก็ของมันเท่านั้นเองโอ้ ขอบคุณ อาจารย์ นเรศ อดีตอสจอสจก็คือ อนุศาสนาจารย์ ทหารบกนี่ กองพล กองทัพนี่เก้าสิบ ที่สามสิบสามนี่ นี่นี่ค่ายกาวิละนี่อดีตนะอดีตนะ ตอนนี้ผู้พัน วีรสิทธิ์จันแดง ก็จะเกษียณปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะเกษียณปีหน้านี่วันนี้มาเรียนบาลีอยู่ด้วยกันที่ วัดดอยสัพพัญญูอนุศาสนาจารย์ประจำกอง เอ่อ นี่แหละกองพล ที่สามสิบสาม นี่นะค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณ ท่านนายพลเป็นอย่างยิ่ง ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในจากพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร